คนที่ดูถูกเรา เราเจ็บปวดกับคำพูดสิ่งนั้น แต่มันเจ็บยิ่งกว่าถ้าวันนี้คุณดูถูกตัวเอง กับหลายๆคนนะคะ หรือว่าลูกศิษย์หลายๆคนที่ครูรู้จักเนี่ย แล้วเราโคชชิ่งเขาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาบอกกับครูเลยว่าเขาไม่กล้า แล้วเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาแก่ เขาอายุเยอะ เขาอายุน้อย เขา ไม่ perfect เขาไม่สวย เขาพูดไม่เก่ง รู้ไหมคะ สิ่งเหล่านี้คือมันเป็นสิ่งที่มันลดคุณค่าในตัวของคุณเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะอะไร แม้แต่ก้าวแรกคุณยังไม่ได้ก้าวข้ามผ่านมันเลย แต่คุณบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่สวย ฉันไม่เก่ง ฉันไม่ perfect ฉันไม่มีคุณค่า ฉันไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ฉันเนี่ยนะที่จะช่วยคนอื่น แบ่งปันคนอื่นได้ ฉันจะเอาความรู้มาจากไหนช่วยคนอื่น ทั้งๆที่ฉันก็ยังเอาตัวเองไม่รอด เห็นไหมคะมันกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้ที่เขาพูดเนี่ยมันลดคุณค่าตัวเองไปในทันที แล้วมันดูถูกตัวเอง ถ้าวันนี้คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่เคยพูดแบบนั้น จงเปลี่ยนคำพูดใหม่ซะ คุณเป็นคนที่โคตรเก่งเลย คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุด คุณเป็นคนที่เจ๋งและยอดเยี่ยมที่สุด ไม่งั้นคุณไม่ได้มายืนอยู่บนโลกใบนี้ คุณโชคดีมากค่ะที่คุณได้เห็นคลิปนี้ คลิปนี้มันดีมาก กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ